เหรียญ1บาทเล็กในสมัยรัชกาลที่ 9 มีหลายคนถามเข้ามาว่าร้านปาหนันรับซื้อแบบไหนบ้าง วันนี้นะครับผมจะรวบรวมข้อมูลมัดรวมกันทีเดียวเลยนะครับ ดูคลิปนี้ผมหวังว่าหลายคนนะครับจะหาและสามารถขายได้เงินครับ สวัสดี FC ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านนะครับผมบุญพัฒน์ศิระเรืองวานิชเจ้าของร้านปาหนันนะครับวันนี้นะครับผมจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวของเหรียญ1บาทเล็กในสมัยรัชกาลที่9นะครับซึ่งมีการผลิตออกมาตั้งแต่ปี 2529 เป็นปีแรกนะครับและปีสุดท้ายในปี 2560 หลายคนคงอยากจะรู้กันว่าร้านปาหนันรับซื้อแบบไหนบ้างนะครับวันนี้นะครับบอกเลยว่าเดี๋ยวเราจะให้ข้อมูลนะครับที่เราเคยประกาศรับซื้อมาถ้าตกหล่นยังไงนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเราประกาศรับซื้อมาเยอะมากๆเลยครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
เรามาเริ่มจากแบบแรกเลยนะครับที่ร้านปาหนันรับซื้อครับซึ่งแบบแรกนี้นะครับจะดูง่ายมากเพราะว่าจะดูตรงพ.ศ.เลยครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ1บาทปี 2529 ซึ่งเป็นเหรียญ1บาทรุ่นแรก เหรียญ1บาทในปีนี้นะครับจะมีด้วยกัน2บล็อกคือบล็อกช่อฟ้าสั้นและบล็อกช่อฟ้ายาวบล็อกที่หายากคือบล็อกช่อฟ้ายาวครับบล็อกช่อฟ้าสั้นรับซื้อขั้นต่ำนะครับนะก็จะอยู่ราวประมาณ200 บาทนะครับส่วนบล็อกช่อฟ้ายาวราคารับซื้อขั้นต่ำจะอยู่ราวๆประมาณ400 บาทนะครับต้องบอกเลยนะครับนะขอแค่เป็นปี 2529 เนี่ยคุณก็ได้เงินแล้วนะครับแบบที่ 2 ไม่ว่าจะเป็น1บาทพศอะไรก็ตามก็มีราคารับซื้อนั่นคือเหรียญ1บาทที่มีด้านหัวและด้านก้อยหันขึ้นทางเดียวกัน ซึ่งปกติแล้วนะครับเหรียญ1บาทจะเป็นเหรียญหมุนเวียนที่มีด้านหัวและด้านก้อยหันสลับกันไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้มานะก็มีราคารับซื้อครับซึ่งราคารับซื้อขั้นต่ำนะครับถ้านะครับเป็นพระเศียรตรงเป๊ะๆนะครับอยู่ที่500 บาทส่วนสภาพที่ไม่ผ่านการใช้มีราคารับซื้อนะครับเหรียญหนึ่งนะครับคงไม่ต่ำกว่า 2,000 บาทเลยครับแบบที่3นะครับจะเป็นเหรียญ1บาทในรัชกาลที่9ที่ต้องใช้แม่เหล็กในการตรวจสอบเหรียญครับซึ่งเหรียญ1บาทที่รับซื้อนั้นนะครับเป็นเหรียญ1บาทที่ แม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับแต่ต้องเป็นพระเศียรใหญ่ด้วยนะครับถ้าคุณมีพระเศียรใหญ่แล้วแม่เหล็กดูดไม่ติดแบบนี้นะครับเตรียมตัวรับเงินได้เลยนะครับยืนยันว่าเรารับซื้อจริงซึ่งราคารับซื้อสูงสุดนะถึง 3,000 บาทนะครับอยู่ที่สภาพความสวยด้วยนะครับ แบบที่ 4 เหรียญ1บาทที่รับซื้อคือเหรียญ1บาทที่ไม่ว่าจะมีด้านหัวด้านเดียวหรือด้านก้อยด้านเดียวก็มีราคารับซื้อครับแต่ ที่สำคัญเลยนะครับน้ำหนักของเหรียญจะไม่หายไปนะเพราะว่ามีมิจฉาชีพครับพยายามเอาเหรียญไปขูดอีกฝั่งหนึ่งให้เป็นเหรียญที่มีด้านหัวด้านก้อยด้านเดียวนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่ามันจะมีวิธีดูอยู่นะครับนะอย่าไปทำมาเด็ดขาดครับแต่ถ้าคุณเจอโดยบังเอิญนะบอกเลยฮะราคารับซื้อปัจจุบันนะครับคงไม่ต่ำกว่า 3,000 บาทครับ และสุดท้ายนะครับเป็นเหรียญ1บาทที่เป็นโลหะอื่น ปกติแล้วนะครับเหรียญ1บาทจะเป็นไส้เหล็กชุบนิกเกิล นะบางทีนะครับนะก็จะเป็นนิกเกิลล้วนก็มีนะครับแต่ถ้ามีการเจอเหรียญ1บาทที่เป็นโลหะอื่นไม่ว่าจะเป็นโลหะทองแดงโลหะเงินหรือโลหะทองคำนะครับถ้าเจอเหรียญโลหะแบบนี้ปะปนไปบอกเลยว่ามีราคารับซื้อสูงถึงหลักหมื่นกันเลยทีเดียวครับ นี่คือเหรียญ1บาทวัดพระแก้วนะครับที่ร้านปานารับซื้อนะครับซึ่งนะถ้ามีอะไรพิเศษหรือว่ามีการอัปเดตออกมาเนี่ยนะครับนะก็ต้องรอติดตามชมราคาด้วยนะครับเพราะว่านะครับนะที่ผมเอามาให้นะทุกท่านได้ดูนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งที่เราเคยประกาศรับซื้อมาเท่านั้นนะครับใครที่มีเหรียญที่เราประกาศรับซื้อสามารถติดต่อหาเราได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนัน Line @ปาหนัน888 ระวังด้วยนะครับตอนนี้มีมิจฉาชีพแอบอ้างว่าจะเป็นเฟซปลอมไลน์ปลอมนะครับเพื่อหลอกให้ท่านทำใบรับรองใบรับประกันนะครับบอกเลยว่าร้านปาหนันไม่มีนโยบายแบบนั้นครับอยากขายเรานะครับขายได้เลยนะครับง่ายๆเพียงแค่ส่งภาพมาให้แอดมินเราประเมินราคาก่อนนะครับร้านปาหนันของเรานะครับเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญของสะสมต่างๆนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ